เคยลองมองร่างกายตัวเองแล้วสงสัยไหมครับว่า ถ้าเราจะลอง hack หรือ reverse engineer มันดู แบบไม่ใช่มุมชีววิทยานะครับ แต่เป็นมุมมองของนักปฏิบัติธรรมโบราณ ที่พยายามจะรื้อถอนความรู้สึกว่า นี่คือตัวเราออกมาเป็นชิ้นๆ เขาจะมองเห็นอะไรข้างใน วันนี้เราจะมาเจาะลึกพิมพ์เขียวของร่างกายในมุมมองนั้นกันครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะเอกสารที่เราจะคุยกันวันนี้ คือการวิเคราะห์ รูปธรรม ยี่สิบแปด ชนิด จากคัมภีร์พระอภิธรรม ซึ่งมันไม่ใช่แผนที่กายวิภาคศาสตร์นะคะ แต่เป็นเหมือนคู่มือสำหรับช่างที่จะรื้อเครื่องจักรที่ซับซ้อนที่สุด นั่นก็คือตัวตนของเราเอง เพื่อเป้าหมายเดียวเลย คือการทำความเข้าใจ จนนำไปสู่การปล่อยวาง
ใช่เลยครับ ภารกิจของเราวันนี้คือการลองสวมบทเป็นช่างคนนั้นดู เราจะมาคลี่ดูพิมพ์เขียวนี้กัน ว่าส่วนประกอบพื้นฐานของเครื่องจักรนี้คืออะไร มันถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไง และที่สำคัญที่สุด การรื้อดูชิ้นส่วนที่ดูซับซ้อนขนาดนี้ มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อตัวเองในชีวิตประจำวันไปได้ยังไง โอเคครับ มาเริ่มที่คำศัพท์พื้นฐานที่สุดกันก่อนเลยคำว่ารูปในเอกสารนี้ มาจากรากศัพท์ว่ารุปติ ที่แปลว่า ธรรมชาติที่ย่อมสลายหรือผันแปรไป แค่ชื่อเรียกก็เหมือนเป็นคำเตือนแล้วนะครับ ว่าสิ่งที่เรากำลังจะรื้อดูเนี้ย มันไม่เสถียรเอาซะเลย
เป็นการเริ่มต้นที่ถูกจุดมากเลยค่ะ เพราะนั่นคือคุณสมบัติสำคัญที่สุดของรูป คือความไม่เที่ยง และอีกอย่างคือมันไม่มีสภาวะรับรู้อารมณ์ใด ๆ ได้ด้วยตัวเอง มันเหมือนเป็นแค่ตัวเครื่องจักรหรือฮาร์ดแวร์ที่รอรับคำสั่งจากซอฟต์แวร์ ซึ่งก็คือจิตใจ การแยกสองสิ่งนี้ออกจากกันให้ได้ คือบันไดขั้นแรกสุดของการภาวนาเลยค่ะ ที่เรียกว่า นามรูปปริเฉทญาณ คือการเห็นว่าอ้อนี่ส่วนของฮาร์ดแวร์นะ นี่ส่วนของซอฟต์แวร์นะ มันทำงานด้วยกันแต่เป็นคนละส่วนกัน
เข้าใจเลยครับ เหมือนแยกฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ออกจากกัน ในเอกสารแบ่งฮาร์ดแวร์หรือรูป ยี่สิบแปด ชนิดนี้ออกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ ๆ คือมหาภูตรูป สี่ กับอุปาทายรูป ยี่สิบสี่ ฟังดูเหมือนเป็นศัพท์เทคนิคมาก ๆ เลยครับ มีวิธีคิดง่าย ๆ ไหมครับว่า สอง กลุ่มนี้ต่างกันยังไง
มีค่ะ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะคะ มหาภูตรูปสี่ก็เหมือนแม่สี สี่สีที่เป็นพื้นฐานที่สุดของทุกสิ่ง ส่วนอุปาทายรูป ยี่สิบสี่ ก็คือสีสันลวดลายต่างๆ อีก ยี่สิบสี่ แบบที่เกิดจากการผสมแม่สีทั้ง สี่ นั้นขึ้นมา พูดง่ายๆ คือ ทุกๆ อณูของสสารในมุมมองนี้ จะต้องมีแม่สีทั้ง สี่ เป็นส่วนประกอบเสมอ ขาดตัวใดตัวหนึ่งไปไม่ได้เลย
อ่า เป็นภาพที่ชัดเจนมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่แม่สีทั้ง สี่ หรือ the big four ที่ว่าเป็นพื้นฐานของทุกอย่างกันก่อนเลย ที่ผมอ่านแล้วสะดุดใจมากคือ มันไม่ใช่ดินน้ำลมไฟแบบที่เราเห็นเห็นกันอยู่ แต่เป็นคุณสมบัติหรือสภาวะของสสารใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อย่างแรก ปฐวีธาตุหรือธาตุดิน ไม่ได้แปลว่าก้อนดินนะคะ แต่คือคุณสมบัติ แข็ง อ่อน เวลาเรานั่งแล้วรู้สึกถึงความแน่นของเก้าอี้ หรือสัมผัสกล้ามเนื้อตัวเอง นั่นแหละค่ะ เรากำลังรับรู้ปฐวีธาตุอยู่
แล้วอาโปธาตุหรือธาตุน้ำล่ะครับ คือสภาวะไหลเกาะกลุ่ม แต่เดี๋ยวนะครับ ในเอกสารมีจุดหนึ่งที่ผมงงมาก เขาบอกว่าธาตุน้ำเป็นธาตุเดียวที่ประสาทสัมผัสทางกายของเรารับรู้โดยตรงไม่ได้ มันหมายความว่ายังไงครับ เวลาเราเอามือจุ่มน้ำเราก็รู้สึกใช่ไหมหรอ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ นี่คือจุดที่คนมักเข้าใจผิดกัน สิ่งที่เรารู้สึกเวลามือจุ่มน้ำ เช่น รู้สึกเย็นหรืออุ่น นั่นคือเรารับรู้เตโชธาตุหรือธาตุไฟที่อยู่ในน้ำ หรือรู้สึกว่ามีแรงดัน นั่นคือวายโยธาตุหรือธาตุลม แต่ตัวสภาวะเกาะกลุ่มที่ทำให้น้ำมันรวมตัวกันเป็นของเหลวได้ ไม่กระจัดกระจายเหมือนฝุ่น สภาวะนั้นล่ะค่ะ คืออาโปธาตุซึ่งเรารับรู้ได้ด้วยใจเท่านั้น หน้าที่ของมันคือการเป็นกาว ประสานทุกอนูไว้ด้วยกัน ถ้าไม่มีอาโปธาตุร่างกายเราคงสลายเป็นผงไปแล้ว
โห อันนี้น่าทึ่งมากครับ เหมือนเป็นแรงยึดเหนี่ยวที่มองไม่เห็นแต่ขาดไม่ได้เลย งั้นอีกสองธาตุที่เหลือก็คือ เตโชธาตุที่เมื่อกี้พูดถึง ก็คือสภาวะร้อนเย็นหรืออุณหภูมิ กับสุดท้ายคือวายโยธาตุหรือธาตุลมที่เป็นสภาวะเคร่งตึงไหว ซึ่งเป็นตัวการให้เกิดการเคลื่อนไหวทุกชนิด
ใช่เลยค่ะ การที่เราลุกขึ้นยืน เดิน หรือแม้แต่การพองยุบของหน้าท้องตอนหายใจ ล้วนเป็นผลงานของวายโยธาตุที่ถูกสั่งการโดยจิตทั้งสิ้น ประเด็นทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกับการปฏิบัติโดยตรงเลยนะคะ เวลาภาวนาไม่ใช่การไปนั่งหาตัวเรา แต่คือการฝึกสังเกตสภาวะเหล่านี้ที่ปรากฏในร่างกาย สังเกตความแข็ง ความอุ่น ความไหวที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเรื่อยๆ
เหมือนเป็นการเปลี่ยนมุมมอง จากที่เคยเห็นร่างกายเป็นก้อนของเรา ให้กลายเป็นแค่พื้นที่ที่มีการแสดงของคุณสมบัติสี่อย่างนี้สลับกันไปมาตลอดเวลา แค่คิดตามก็รู้สึกว่าความเป็นตัวฉันมันเบาบางลงไปเยอะเลยครับ
นั่นแหละค่ะ คือเป้าหมาย คือการค่อยๆละลายความรู้สึกว่าเป็นก้อน หรือที่เรียกว่าฆนสัญญาออกไป ให้เหลือแต่สภาวะธรรมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
โอเคครับ พอเราเข้าใจแม่สีทั้งสี่แล้ว ทีนี้มันน่าทึ่งมากว่า แค่แม่สีสี่อย่างนี้ จะผสมออกมาเป็นส่วนประกอบที่ซับซ้อนอย่างตาหูจมูกลิ้นได้ยังไง ในกลุ่มรูปอาศัย ยี่สิบสี่ ชนิดที่เหลือ มีตัวไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษบ้างครับ
มีกลุ่มที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ คือกลุ่มประสาทรูป ห้า ถ้าจะเปรียบเทียบกับเครื่องจักรของเรา กลุ่มนี้ก็คือชุดเซ็นเซอร์คุณภาพสูง ห้า ตัวสำหรับรับข้อมูลจากโลกภายนอก นั่นก็คือความไวในการรับภาพ เสียง กลิ่น รส สัมผัส ที่อยู่ในตาหู จมูก ลิ้นและกายของเรา เอกสารใช้คำว่ามันเป็นความใสที่ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อม
เซนเซอร์ ผมชอบคำนี้จังครับ และในเอกสารย้ำจุดหนึ่งที่สำคัญมากว่าเซนเซอร์ชุดนี้ถูกสร้างขึ้นจากกรรมเท่านั้น หมายความว่าคุณภาพของเซนเซอร์ที่เราได้มาตั้งแต่เกิด เช่น บางคนตาดีมาก บางคนหูดีเป็นพิเศษ สิ่งเหล่านี้ถูกกำหนดมาจากการกระทำในอดีต เหมือนเป็นสเปคของฮาร์ดแวร์ที่เราได้รับมา
ถูกต้องค่ะ ซึ่งนำไปสู่ส่วนประกอบอีกชิ้นที่น่าฉงนที่สุดสำหรับคนยุคใหม่อย่างเรา นั่นคือหฤเทรูปหนึ่ง หรือที่เรียกว่าหฤเทวัตถุ ในเอกสารระบุว่านี่คือที่ตั้งหรือฐานทัพของจิต ในส่วนที่ไม่ใช่การรับรู้ผ่านเซ็นเซอร์ทั้ง ห้า ซึ่งอาศัยอยู่ในช่องของหัวใจ
ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันขัดกับความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่แบบสุดๆเลย เพราะเราถูกสอนมาตลอดว่า สมองคือศูนย์กลางของความคิดและการรับรู้ทุกอย่าง แต่ในพิมพ์เขียวนี้กลับบอกว่าสมองเป็นแค่ก้อนธาตุดินอย่างหนึ่ง แต่ฐานทัพหลักของจิตอยู่ที่หัวใจ เราจะทำความเข้าใจเรื่องนี้ยังไงดีครับ
ประเด็นนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าเป้าหมายของพิมพ์เขียวนี้ไม่ใช่การทำกายวิภาคศาสตร์แบบแพทย์ แต่เป็นการสร้างแผนที่ของประสบการณ์ที่รู้สึกได้สำหรับนักภาวนา เวลาเรารู้สึกถึงอารมณ์ที่รุนแรงมากๆ เช่น ความรัก ความกลัว หรือเวลาต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ เรามักจะรู้สึกถึงมันที่กลางอก หรือบริเวณหัวใจไม่ใช่ที่หัวของเรา เขากำลังพยายามทำแผนที่ของประสบการณ์ การมีอยู่ของจิตไม่ใช่ตำแหน่งทางกายภาพของมัน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นการมองจากมุมมองของผู้ใช้งาน ไม่ใช่มุมมองของวิศวกร เป็น user experience map ของจิตใจนั่นเอง แบบนี้ make sense กันเยอะเลยครับ แล้วมีส่วนประกอบชิ้นไหนอีกไหมครับ ที่น่าสนใจ
อีกกลุ่มที่แสดงความเชื่อมโยงระหว่างฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ได้ชัดเจนมากคือ วิญญัติรูป สอง ค่ะ นี่คือรูปที่จิตสร้างขึ้นมาเพื่อการสื่อสารโดยเฉพาะเลย เช่น เวลาเราอยากจะแสดงความเข้าใจ เราก็สร้างรูปคือการพยักหน้าขึ้นมา หรือเวลาเราอยากจะพูด จิตก็สร้างรูปคือคลื่นเสียงออกไป มันคือการแปลงจากความตั้งใจที่เป็นนามธรรม ให้กลายเป็นการกระทำทางกายภาพที่คนอื่นรับรู้ได้
ถ้ามองภาพรวมของรูปที่เหลือทั้งหมดนี่ มันเหมือนกับว่าพระอภิธรรมกำลังแยกชิ้นส่วนของตัวตน ออกมาตามฟังก์ชันการทำงานเลยนะครับ กลุ่มเซ็นเซอร์รับข้อมูล กลุ่มข้อมูลที่ถูกรับรู้ กลุ่มแสดงเพศ กลุ่มสื่อสาร มันคือการบอกว่าสิ่งที่เราเรียกว่าฉัน จริง ๆ แล้วมันไม่มีแกนกลางอยู่เลย มีแต่ฟังก์ชันย่อยๆ ที่ทำงานประสานกันเท่านั้นเอง
แม่นยำที่สุดค่ะ นั่นคือหัวใจของเรื่องนี้เลย
ทีนี้คำถามต่อมาคือ แล้วชิ้นส่วนต่างๆ ของเครื่องจักรนี้ มันถูกสร้างและได้รับพลังงานมาจากไหน ในเอกสารบอกว่ามีโรงไฟฟ้าหรือสมุฏฐานอยู่ สี่ แหล่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เราอาจจะลองใช้การเปรียบเทียบก็ได้ค่ะ ว่าร่างกายของเราเหมือนตึกสูงหลังหนึ่ง โรงไฟฟ้าสี่แหล่งที่สร้างและดูแลตึกนี้ก็คือ หนึ่ง กรรม อันนี้เหมือนพิมพ์เขียวและวัสดุตั้งต้นของตึกเลยค่ะ โครงสร้างหลักๆ หน้าตาของตึก คุณภาพของเซ็นเซอร์ต่างๆ หรือเพศ ถูกกำหนดมาตั้งแต่ตอนสร้างเลย สอง จิต นี่คือผู้อยู่อาศัยในตึกค่ะ ที่คอยเปิดปิดไฟ จัดห้องใหม่ ทาสีใหม่ตลอดเวลา ความคิดและอารมณ์ของเราสร้างรูปได้แบบเรียลไทม์เลย โกรธปุ๊บ หน้าแดงปั๊บ มีความสุขผิวพรรณก็ผ่องใส การเคลื่อนไหวทุกอย่างก็มาจากผู้อยู่อาศัยคนนี้เป็นคนสั่ง
ผมนึกภาพออกเลยครับ เวลาตื่นเต้นก่อน present งานแล้วรู้สึกร้อนวูบวาบที่หน้า นั่นก็คือจิตกำลังสร้างรูปแบบสดๆเลย แล้วอีกสองแหล่งล่ะครับ
ภูมิ อันเนี้ยเปรียบเหมือนสภาพอากาศรอบๆ ตึกค่ะ ทั้งแดด ลม ฝนที่ค่อยๆทำให้สีของตึกซีดจาง หรือทำให้ส่วนต่างๆ เสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา ความร้อนในร่างกายก็เช่นกันที่ทำให้เราแก่ชราลง หรือแม้แต่ผมเล็บที่งอกออกมา ก็ถือว่าเป็นผลจากอุตุเป็นหลัก และสุดท้าย สี่ คืออาหาร นี่คือทีมซ่อมบำรุงที่คอยนำวัสดุใหม่ๆ เข้ามาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของตึกทุกวัน
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากครับ กรรมคือพิมพ์เขียว จิตคือคนอยู่ อุตุคือลมฟ้าอากาศ และอาหารคือทีมซ่อมบำรุง จากเรื่องนี้ก็นำไปสู่แนวคิดที่ผมว่าพีคมากในเอกสารนี้ครับ คือสิ่งที่คล้ายกับทฤษฎีอะตอมในแบบของอภิธรรม ที่เรียกว่ารูปกลาป
ใช่ค่ะ แนวคิดนี้บอกว่ารูปหรือสสารจะไม่เกิดขึ้นมาเดี่ยวๆ แต่จะเกิดเป็นกลุ่มก้อนเล็กๆ เสมอ เหมือนเราจะเจอโมเลกุลของน้ำไม่ใช่อะตอมไฮโดรเจนลอยเดี่ยวๆ ซึ่งกลุ่มก้อนที่เล็กที่สุดที่เป็นพื้นฐานของทุกสสารเลย เขาเรียกว่าสุทัฏฐกกลาปหรือกลุ่มรูปบริสุทธิ์ แปด อย่าง
และนี่คือจุดที่ผมว่ามันน่าทึ่งจนต้องหยุดคิดเลยอะในกลุ่มก้อนที่เล็กที่สุดนี้ เอกสารบอกว่ามันจะต้องประกอบด้วยแม่สีทั้ง สี่ ดิน น้ำ ไฟ ลม บวกกับสี กลิ่น รส และสารอาหารเสมอ แปลว่าในมุมมองนี้ แม้แต่อนุภาคที่เล็กที่สุดของฝุ่น ก็มีทั้งสีกลิ่นรสและอุณหภูมิอยู่ในตัวมันเอง ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้
ซึ่งประเด็นนี้ถ้าจะให้ขยายความไม่ใช่แค่การบอกว่ามันต่างจากฟิสิกส์สมัยใหม่นะคะ แต่มันมีนัยยะที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก ในขณะที่วิทยาศาสตร์มองว่าจักรวาลในระดับพื้นฐานอาจเป็นแค่กลไกที่ไร้ชีวิตชีวา แต่ปรัชญานี้กลับมองว่า คุณสมบัติที่เรารับรู้ได้ เช่น สี กลิ่น รส มันไม่ได้เกิดขึ้นทีหลังในสมองของเรา แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างพื้นฐานของความเป็นจริงตั้งแต่ในระดับที่เล็กที่สุดเลย มันคือมุมมองที่ปฏิเสธจักรวาลที่ปราศจากความหมายโดยสิ้นเชิง
โห เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่ทรงพลังมากครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องสสาร แต่เป็นเรื่องของความหมายที่ฝังอยู่ในเนื้อแท้ของความจริงเลย เอาล่ะครับ เราคุยกันมาถึงจุดนี้ ผมว่ามีคำถามสำคัญที่ต้องถาม คือการลงรายละเอียดที่ซับซ้อนขนาดนี้ทั้งหมด เพื่ออะไรกันแน่ การรู้เรื่องนี้มันจะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้ดีขึ้นยังไงครับ
คำตอบคือทั้งหมดนี้เป็นเครื่องมือสำหรับการภาวนาโดยตรงเลยค่ะ เพื่อเป้าหมายเดียวคือทำลายความเข้าใจผิดที่ว่าร่างกายเป็นก้อน เป็นแท่ง เป็นตัวตนที่มั่นคงถาวร อย่างที่บอกไปตอนต้นว่ามันคือการลื้อคณะสัญญา
และมันทำลายความเข้าใจผิดนี้ในทางปฏิบัติได้อย่างไรครับ
เริ่มจากการฝึกแยกรูปนามให้เห็นเป็นคนละส่วนกัน ในเอกสารยกตัวอย่างการเดินได้ดีมากค่ะ แทนที่จะมองว่าฉันเดิน ให้ลองแยกดูว่ามันมีเจตนาที่จะก้าวเกิดขึ้นก่อน อันนี้เป็นซอฟต์แวร์หรือนาม แล้วจึงมีอาการเคลื่อนที่ของขาตามมา อันนี้เป็นฮาร์ดแวร์หรือรูปที่เกิดจากวาโยธาตุ พอเห็นบ่อยๆ ว่ามันเป็นแค่กระบวนการของเหตุและผล ความรู้สึกว่ามีเราที่เป็นศูนย์กลางคอยสั่งการ มันจะค่อยๆ จางลงไป
เข้าใจแล้วครับ คือเห็นมันเป็นแค่โดมิโนที่ตัวหนึ่งล้ม แล้วไปกระทบอีกตัวหนึ่ง ไม่ได้มีคนคอยผลักโดมิโนอยู่
ถูกต้องค่ะ จากนั้นก็ไปสู่การพิจารณาธาตุสี่ คือการฝึกสแกนความรู้สึกในร่างกายไปเรื่อยๆ แล้วไม่ต้องไปเรียกมันว่าแขนหรือขา แต่ให้ระบุสภาวะที่ปรากฏตามจริง เช่น ตอนนี้รู้สึกแข็ง คือปฐวี ตรงนี้รู้สึกอุ่น คือเตโช ตรงท้องรู้สึกไหวๆคือวาโย ทำไปเรื่อยๆ จนภาพของร่างกายที่เป็นก้อนทึบมันหายไป เหลือแต่กลุ่มก้อนของสภาวะพลังงานที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
และเป้าหมายสูงสุดของการรื้อทั้งหมดนี้ ก็เพื่อนำไปสู่การเห็นไตรลักษณ์ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ในที่สุดเมื่อเห็นตามจริงว่ารูปธรรมเหล่านี้เกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยสี่อย่างคือกรรม จิต อุตุอาหาร และเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่ได้คงที่เลย ก็จะเข้าใจสภาวะอนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกขัง ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และอนัตตา บังคับบัญชาไม่ได้จริง
เราสั่งไม่ให้ร่างกายแก่ สั่งไม่ให้เจ็บ สั่งไม่ให้ตาย ไม่ได้เลยจริง
และความเข้าใจที่ชัดเจนในจุดนี้เองค่ะ คือประตูสู่การปล่อยวาง เมื่อเห็นจริงๆว่ามันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา การแบกของหนักที่เรียกว่าอัตตามาทั้งชีวิต มันก็จะค่อยๆถูกวางลงได้เอง
ๆ สรุปการเจาะลึกของเราวันนี้ เราเริ่มต้นจากการพยายามจะ reverse engineer ร่างกาย แล้วก็ได้พบกับพิมพ์เขียวของสสารที่ละเอียดซับซ้อนอย่างน่าทึ่ง ซึ่งมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่ออธิบายโลกภายนอก แต่เป็นเครื่องมือสำหรับการรื้อถอนมุมมองที่เรามีต่อตัวเองโดยเฉพาะเลย ข้อสรุปสำคัญก็คือ ร่างกายนี้ไม่ใช่สิ่งของที่เป็นแท่งทึบ แต่เป็นกระบวนการที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาตามเหตุปัจจัย
ถูกต้องค่ะ การศึกษาเรื่องรูปในพระอภิธรรมก็คือกระบวนการแยกส่วนประกอบของสิ่งที่เราเคยเรียกรวมๆว่าฉันหรือของฉัน ออกมาให้เห็นเป็นแค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เมื่อเข้าใจสิ่งนี้ด้วยปัญญาแล้ว ก็นำไปสู่การเห็นแจ้งด้วยตัวเอง ผ่านการปฏิบัติจริงต่อไป
ในเอกสารที่เราคุยกัน มีการแบ่งแยกระหว่างรูปหยาบ คือสิ่งที่เรารับรู้ได้ง่าย ๆ เช่นเสียงหรือการสัมผัสร้อนเย็น กับรูปละเอียด อย่างเช่นหทยวัตถุ หรือภาวรูปที่ทำงานอยู่เบื้องหลังการรับรู้ของเรา ซึ่งนี่ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ถ้าความเป็นจริงทางกายภาพของเรา ส่วนใหญ่ทำงานอยู่นอกเหนือการรับรู้ปกติของเราขนาดนี้ แล้วในทุกขณะจิตนี้อาจมีกระบวนการอะไรอีกบ้าง ที่เรามองไม่เห็น แต่กำลังก่อร่างสร้างโลกทั้งใบของเราอยู่เงียบๆ โดยที่เราไม่เคยรู้ตัวเลย